สวัสดีครับ ผมทนายดรณ์ ลดาวัลย์บุตร วันนี้ก็ผมอยากจะมาแนะนำให้กับคนที่สนใจอยากจะเป็นทนายความ เมื่อจบนิติศาสตร์บัณฑิตแล้วต้องมองเราจะต่อยอดจากการจบนิติศาสตร์ยังไง หนึ่งในทางเลือกคือการสอบให้เป็นทนายความ ซึ่งก็ต้องมีใบอนุญาต หลังจากที่จบนิติศาสตร์แล้วมีทางเลือกสองทางในการสอบให้เป็นทนายความ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือสองสนามนะครับ สนามแรกก็คือทางเลือกที่หนึ่งที่หลายๆคนมักจะใช้คือไปสมัครฝึกอบรมภาคทฤษฎีกับสำนักฝึกอบรมวิชาว่าความของสภาทนายความ เพื่อเรียนรู้ก่อนว่าวิชาชีพทนายความเป็นอย่างไร ระยะเวลาในการฝึกอบรมรวมถึงการสอบใช้ระยะเวลาประมาณ หก เดือน ถ้าสอบผ่าน ก็จะได้ไปสอบภาคปฏิบัติ แต่ถ้าสอบไม่ผ่าน ผู้เรียนก็จะต้องลงทะเบียนสอบภาคทฤษฎีใหม่ ก็จะวนเป็นอย่างนี้เรื่อยไป จนสอบให้ได้สองสนาม ถึงจะดำเนินการในเรื่องของการสอบสัมภาษณ์ จริยธรรมอบรมจริยธรรมก่อนได้รับใบอนุญาตให้เป็นทนายความ ทางเลือกที่สองหรือสนามที่สอง ที่ผมอยากแนะนำก็คือว่าให้ผู้เรียนลงสมัครในส่วนของเป็นผู้ฝึกหัดงานในสำนักงานทนายความหนึ่งปี โดยผู้ที่รับรองจะต้องเป็นทนายความมาอย่างและอย่างน้อยเจ็ดปี วิธีนี้เวลาเดินไปอยู่ตลอดนะครับ เมื่อครบหนึ่งปีแล้ว สามารถสอบในสนามสอบ ที่เรียกว่าสอบผู้ฝึกหัดงานในสำนักงานทนายความ เมื่อสอบได้เพียงหนึ่งครั้ง ก็จะผ่านเลย ทางเลือกต่างๆดีหมดแล้วครับ ผมไม่ได้มองว่า มันจะเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการเวลา สำหรับท่านที่สนใจอยากสอบเป็นทนายความ หรืออยากรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องวิชาชีพทนายความ ติดต่อผมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี บี คอร์ป ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Fanpage DB Corporation แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ